เช้าวันนี้ ตรงกับวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2565 วันศุกร์ สุดสัปดาห์ ได้พากันปฏิบัติ มีการเดินจงกรม เป็นการ กระตุ้น ร่างกาย ให้ตื่นตัว หลังจากนอนหลับพักผ่อน กันมาทั้งคืน และขณะนี้ ก็นั่งภาวนา เป็นการเตรียมความพร้อม ที่จะใช้ชีวิต ให้ดำเนินต่อไป ในรอบวัน ซึ่งเรา ก็ไม่ทราบ อย่างแน่ชัดว่า จะต้องพบเจอกับสิ่งใด โดยเฉพาะ ความผันแปรทางอารมณ์ หากเราท่านทั้งหลาย มีการฝึกฝน ในเรื่องของสติ สมาธิ เอาไว้แต่เนิ่นๆ ก็จะเป็นประโยชน์ หากเราต้องพบเจอ ทั้งสิ่งที่พอใจ และสิ่งที่อาจจะไม่พอใจ ซึ่งเกิดจาก ตัวแปรภายนอก หากเราได้มาพิจารณาโดยสภาพของความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรภายนอกคือสิ่งที่ต้องพบเจอ ทั้งที่ เกิดความพอใจไม่พอใจ ก็ยังไม่มีความสำคัญเท่า ตัวแปรภายในจิตใจของตนเอง ถ้าตัวของเราเอง มีการฝึกฝน มีการสร้างภูมิต้านทาน ที่มีความเข้มแข็งพอ ก็จะสามารถควบคุม ตัวแปร ภายในตัวของเราเอง และตัวแปรภายนอก ที่เราจะต้องพบเจอ สิ่งเหล่านี้ จำต้องอาศัยสติสมาธิ เพื่อสร้างตัวปัญญา สร้างระบบความนึกคิด ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเอง ความสุขความทุกข์ โดยแท้จริงแล้ว ก็อยู่ที่ตัวของเรา อยู่ที่ ระบบความคิด บางคน ร่างกาย ไม่แข็งแรง สภาพความเป็นอยู่ ไม่ได้ดีเลิศ แต่ชีวิต มีความสุข บางคน ร่างกายแข็งแรง ชีวิตความเป็นอยู่ มีความเพียบพร้อมไปทุกอย่าง แต่ปรากฏว่า ชีวิต หาความสุขมิได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เนื่องมาจาก ระบบวิธีคิด หรือความรู้ความเข้าใจ ในการใช้ชีวิตนั่นเอง ในทางพระพุทธศาสนา ท่านสรุป สิ่งสำคัญ ที่เรียกว่า กิเลส คือสิ่งที่จะทำให้ เกิดความเศร้าหมอง หมดความสุข สามกองนี้ คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ความโลภหมายถึงความปรารถนา ความต้องการ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีหนึ่ง ก็ต้องการสอง สองต้องการ สี่ สี่ต้องการหก คือหาที่สิ้นสุดมิได้ มีเท่าไร ยังมีความอยาก ทั้งที่ สิ่งที่อยากไม่มีความจำเป็น ต่อชีวิต แต่ความอยากเกิดขึ้น เมื่อความอยากเกิดขึ้น จะหาความสุข ความสงบความสบายทางจิตใจก็ยาก ความโกรธ จากการ ถูกกระตุ้นทางอารมณ์ ทางตาหูจมูกลิ้น กายใจ ไม่เป็นไปดังใจ ความโกรธ ก็เกิดขึ้น เกิด เพราะความไม่รู้ เท่าทัน ในสิ่งที่เข้ามากระทบ ความหลง เพราะความไม่รู้ ความไม่รู้ไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รู้ว่า ไฟ เป็นของร้อน น้ำ ที่ถูกไฟต้มเป็นของร้อน เอา ร่างกายไปสัมผัสโดยตรง ย่อมเกิดไหม้ผุพอง เพราะความไม่รู้ ทั้งความโลภความโกรธความหลง หากเรา สร้างองค์ความรู้ สร้างปัญญาขึ้นมา แม้นความโลภความโกรธความหลงมันมีอยู่ แต่จะไม่มีอิทธิพล ต่อจิตใจ ของเราได้ ความโลภความปรารถนาความต้องการ สามารถควบคุม ถ้าบอกว่าไม่มีความต้องการไม่มีความปรารถนาอะไรเสียเลยปล่อยวางทุกอย่าง ก็ทำให้ชีวิต ไม่มีความกระตือรือร้น สังคมประเทศชาติ ก็ไม่กระเตื้อง ไม่มีความก้าวหน้าเหมือนกัน ความโลภ แม้นจะมี แต่เรารู้ว่า ความโลภความปรารถนา มันอยู่ในขอบเขตใด ไม่ให้เกินขอบเขต ที่มันเกิดขึ้น สามารถควบคุมได้ มันก็ไม่เป็นโทษ ต่อตัวของเรา อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการทำสมาธิ คือเราหาวิธีการ ที่จะสร้างความ สงบสร้างจิต ให้นิ่ง ให้เกิดพลัง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งที่ เรา ออกไป มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง หรือสิ่ง ที่อยู่ภายนอกที่จะมาเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับเรา ให้เรารู้ให้เราเข้าใจ การให้ความสำคัญ กับสิ่งภายนอก สิ่งภายนอก ก็ย่อมจะเกิดคุณค่า และสิ่งภายนอกนั้น อาจจะมีคุณค่ามีประโยชน์จริง หรือ สิ่งภายนอกนั้น อาจจะด้อยค่าด้อยคุณภาพ แต่ถ้าหากเราให้ความสำคัญ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งมีค่า แต่อาจไม่มีคุณภาพ มนุษย์ คนทั้งโลก ยอมรับ เช่น ยอมรับว่า ทองคำ เป็นสิ่งมีค่า ทองคำก็มีค่า คนยอมรับว่า กระดาษ ที่เราเรียกว่า ธนบัตร ที่ผลิตขึ้นมา เป็นของมีค่าทุกคนยอมรับ กระดาษนั้นก็มีค่า แม้แต่บุคคล ซึ่ง มี ชีวิตเลือดเนื้อเหมือนกับเรา เรายกให้เป็นบุคคลสำคัญ บุคคลนั้นก็กลายเป็นบุคคลสำคัญ อาจจะมีคุณค่า ทำประโยชน์ให้กับโลก ก็ได้ หรืออาจจะด้อยค่าคือด้อยคุณภาพไม่ได้ทำประโยชน์อะไร แต่เรายกย่อง ก็กลายเป็น บุคคลสำคัญ หรือบุคคล ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ กับโลก แต่เราไม่ให้คุณค่าไม่ให้ความสำคัญ บุคคลนั้น ก็จะไม่มีคุณค่าไม่มีความสำคัญ แต่คุณค่าคุณภาพ ก็มีอยู่ คนที่ไม่มีคุณภาพและให้ความสำคัญ คุณภาพนั้นก็หาเกิดขึ้นไม่ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย เกิดความมั่นใจ ที่ จะสามารถ สร้างคุณค่า สร้างความมั่นใจ ให้เกิดขึ้นมีขึ้นต่อตัวของเรา โดยที่บุคคลภายนอกจะให้คุณค่า หรือไม่ให้คุณค่า ชีวิตเรา ก็สามารถที่จะควบคุม ประคับประคองให้อยู่ได้อย่างมีความสุข บุคคลภายนอกจะให้คุณค่าหรือไม่ให้คุณค่าชีวิตของเราก็มีความสุข จะสรรเสริญ ชีวิตเรา มีคุณค่าก็ยิ่งมีความสุข จากสรรเสริญแต่ชีวิตเราไม่มีคุณค่า ก็หาความสุขที่แท้จริงไม่ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นให้สร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ อันเกิดจากการฝึกฝน เราย่อมจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ ได้อย่างมีความสุข ตามสมควร อันนี้ก็อาศัย องค์ความรู้ การคิดพิจารณาก็ย่อมจะเกิดประโยชน์ ต่อเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป